อุ้ยมันฟิวมันฟิวผมมันฟิวผมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ยมันขึ้นเนินมา
โอ้ยผมไม่มียาชิบหายละ อุ้ยอุ้ยโอ้โห
มัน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 โผล่มาละ ปิดว่ะ
เอ้ยมีคนมาฝั่ง เอ็น อี
เฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่ขับรถมา สองคน
โอ้โห
อุ้ยจะล้มแล้วน่ะ
โอ้โห
สุนเขย่าได้นะมันอยู่หลังๆเฮ้ยเข้ามาแล้ว เจ็บ มันเจ็บมันเจ็บ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไม่มีการเล่น
โอ้ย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 ผมเจ็บเหลือเกิน
มันอยู่ในบ้านเหรออุ้ย อยู่บนเขาอยู่บนเขา อือหือเราโดนล้อมาเนี่ยโคตรโกงเลย สุดระวังบนเขามี
โอ้ไม่มีปืนสไน โว้โว้โว้
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยน็อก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 
โดนหัวสวยสวยสวยเลย
ซีวิกซีวิก เฮ้ยซ้าย
ตัวไกลๆยิงตัวไกลๆยิงระวัง มาแล้วนะมาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
ใครมา บอกมันช่วยยิง
โอ้โอ
เยอะนะมามาเต็มเลย
โอ้โอเอาไงดี
ไม่มีการเล่นอ่ะ มีคนมาชาร์จเหรอ
เฮ้ยหมดยังอ่ะ
ที่นี้หมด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 
โอ้ยเอาเข้าบ้านก่อน
เอาเข้าบ้านเอาเข้าบ้าน เฮ้ยใครพุ่งมา
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เสียงมีคนพุ่งมาแล้ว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 
ได้โปรด
มาแล้วนะมาแล้วนะระวัง
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ยข้างหน้าเพื่อน
โอ้โห
ล้มตัวหนึ่ง
สวย
หมด
หมดแล้วนี่หมดยัง
อุ้ย หมดแล้ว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 
โอ้โหสุดยอดโคตรตึง
โอ้ยเกือบคิด
เอาไปสิบกะโหลก
อุ้ย
มาดิผมผมตามเบอร์สอง
เขายิงกันอยู่เขายิงกันอยู่
โดนเอดับโดน
สวยสวยสวย ใครเอาเลยใครเอาเลยใครเอาเลย
ผมบึ้ม ยู เอฟ โอ มันทิ้งก่อน
นี่มีตัวหนึ่งเข้าหัว
สวย
อุ้ยมีมังกรด้วยนะ เฮ้ยคนยิง ล้ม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 
สวย
มังกรมีนะมีมังกรนะ มันมีมังกรนะระวัง อุ้ยอะไรเนี่ยบอด
โอ้บอทเกิด โอ้บอทยิงดุจังวะ
อุ้ยบอดยิงโคตรเจ็บเลยอะ
มังกรอยู่ไหนแล้ววะ
เราไม่มีแป๊บเราไม่มีแป๊บ มันยิงกันเองเหรอ
เฮ้ยใกล้จัง
ยิงมังกรได้นะมังกรจะพัง โหหนีระยะไปแล้วอะ
อ้าวมังกรแบบไม่โหลดโถเฮ้ยสวย
เฮ้ย
อุ้ยเต็มเลยเต็มเลยฝั่งนู้น โอ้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 เบอร์ซีระวัง
ยิงเราด้วยนะน่า
โอ้โอ้โอ้มันยิงพร้อม
เชี่ยทำไงเนี่ย
ไหนตรงไหนมันห้าวเจอเอดับเปล่า
ไม่มีใหญ่ใหญ่ เออ เราเอดับสวนมันมันยิงที่อื่นอยู่เหรอหรืออะไรเงี้ยเฮ้ยตรงรถตรงรถ
เฮ้ยตรงรถบึ้มรถมันทิ้งไหม
บูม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 ยิงอยู่ยิง
มาเลยมาเลยผมค้ำไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับไม่อยู่มาเลย
ทำให้อยู่เหรอ
บึ้มแล้วบึ้มแล้ว เฮ้ยเบอร์สองเข้าแล้วเบอร์สองเข้าแล้วไป
เราไปเลยเราขึ้นเราขึ้นเราขึ้น
ไปไหนแล้ววะ
น่าจะอยู่แถวนี้แหละ
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน
มันเขย่าหนีเหรอ
ข้างบนข้างบนมันไฟช็อต
ระวังระวัง
โอ้โอเอ้ยเดี๋ยว
เฮียตีโหด
โดนหัวแล้วโดนหัวแล้ว
เดี๋ยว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 
ไม่หนี
ขึ้นได้ขึ้นได้พี่
ไปไหนวะ
ลุกได้ปะวะ
เอาตายแล้วเหรอ
ไม่ตายไม่ตายมันหนีมันหนีมันหนี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมครบให้ ตายหมดตายหมดตายหมด
แล้วน้องนะชุบอยู่อ่ะเฮ้ยสวยตีตึงด้วย
โอ้ย โอ้ย
คนอย่างตึงอ่ะ คนโตเราแล้วต้องออกแล้วจริง
เอ้ย มีโอกาสได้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 ลงคลิปแล้วครับ คุณผู้ชม
ต้องลงแล้วครับต้องลงแล้วครับตอนนี้
เฮ้ยสี่ต่อสอง
เฮ้ยเราแชมป์แล้วล่ะรอบเนี้ย
ต้องแชมป์แล้วแหละไม่งั้นเราจะได้คอนเทนต์เออเมื่อเฮ้ยตรง airdrop แตง airdrop airdrop
เฮ้ย อาร์ พีจี
อุ้ยอุ้ยอาร์พีจี
อาร์พีจีระวัง
อาร์ พี จี
ถ้าเกิดตัวมันอยู่ไหน
โอ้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 ระวังระวัง
เฮ้ย อาร์ พีจีลูกระวัง อุ้ยเฉียดหัวสุดแล้ว อาร์ พี จี นะ ยิงผิดคน
สวย
เหลือตัวท้ายเหลือตัวท้ายเหลือตัวท้ายแล้ว
ไหนเอ่ยน้องหนู อุ้ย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 
เว้ย ดูดูดูตัวท้ายดูแล้วเฮ้ยข้างบนนี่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  ตรงนี้เลยต้นไม้นี้เลยต้นไม้นี้เลยต้นไม้นี้เลย
ผมยิงระเบิดไป
เจ็บมากเจ็บมากครับเจ็บมากครับ
สวย โอ้โห ตานี้ตึง ตานี้ตึง
เฮ้ย
โอเคครับ
ตอนนี้อย่างตึงจริง
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ สวัสดีครับ